บทนี้มีชื่อว่ารักเมืองไทย เนื้อหาค่อนข้างยาว แต่ถ้าเด็กๆทำท่าทางประกอบตามคุณครู คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง เป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์ เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้ เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย ร่วมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆฝึกฝนและพยายามเข้านะคะ สู้ๆค่ะ